ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ยังไงนะคะ คนเรามันจะมีเคสสักกี่อัน แกฉันได้อันนี้มานี่ เคสชีฟนะคะ เป็นลายน้องม่อนชีชี คือจะบอกว่าน่ารักมาก ฉันโดนน้องม่อนชีตก คือเขามีกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะ แต่ว่าฉันเพิ่งจะกดมานะคะ เพราะว่าทนความน่ารักของน้องไม่ไหวแกดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็น สิบเจ็ด Pro นะคะ และแบรนด์ Apple ชีบักแกไม่ต้องห่วงเลย คือเรื่องกันกระแทกแบบ กันอะกันแบบสุดๆ จะบอกว่ามอนชีเขาจะมีสองรุ่นนะ ก็คือเป็นรุ่นที่แบบเป็น griptok กับอีกอันหนึ่งเป็นสายห้อยแก้มเลือกเป็นแบบ griptok มานะคะ คือเคสแบบดูแข็งแรงแน่นหนาเลย แล้วจะบอกว่าปุ่ม Camera Control แกเห็นปะ เขามีตัวปิดให้นะคะ นี่ เฮ้ย น่ารักมากเลยอะดูดิ เห็นปะ ยังไงอะ คือน่ารักไปปะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ยังไงนะคะ ยังไงนะคะ น่ารักมากแกไปกดนะ